วันนี้ผมพามาตามล่าปลาช่อนยักษ์ครั้งที่สิบเอ็ดครับ หลังจากเราไปล่าชะโดหนองคายมาได้ชะโดยักษ์ตัวหนึ่ง ไปลุยตัวที่สิบเอ็ดต่อเพื่อจะเป็นตัวชะโดยักษ์สองโลบวกครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็ ตัวดีตัวเดิมกระดีวิ่งสิบแปดกรัมครับ ตอนนี้ของหมดสต็อกแล้วครับขายดีมากเลย <laughs> ไปลุย ไม่รอช้าครับ แต่ลมมากวันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องเปล่าเนี่ยกล้องกล้องเกือบล้มเลยเนี่ยโอ้โหลมพัดเมื่อกี้ เมื่อกี้ใช้กระดี่สีเขียวตีไปตั้งนานไม่กินสักตัวครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนสีเป็นกระดี่พังๆเลย กระดี่ลายเสือพังๆตัวหมานผม เพื่อจะกิน อยู่ อยู่แล้ว ใหญ่นะนี่ หนักหนัก มาละ ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อืม อืม <laughs> ไซโล ไซโล อ้วนลบ สุดยอดกระดีวิ่งสิบแปด โอ้ยกระดีวิ่งสิบแปดกรัมพังๆครับนี่ พังๆตัวตัวพังๆเลย สีเขียวไม่กินเปลี่ยนเป็นตัวสีพังๆสีอ่าลายเสือเนี่ย ลายเสือพังๆตัวหมานผมกินเลย สุดยอด ไซโลครับ ตอนไหนจะเจอ ตอนไหนจะเจอสองโลสามโลแบบเขาเนี่ย ไปหาตัวต่อไปครับ เมื่อกี้ได้ไปตัวหนึ่งแล้วครับกระดีวิ่งพังๆ การตีนะตีเอ่อใส่รูสองนี้นะครับใส่รูสองแล้วก็ ตีไป ปุ๊บปล่อยจม ตีไปปุ๊บถ้าเหยื่อจมนะมันจะรู้สึกกระตุกเองกระตุกตึ๊กมันจะจมแล้วแล้วก็หมุนมาหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ปล่อยจมตึ๊กแล้วก็หมุนมาหนึ่งสองสามสี่ เอางี้ครับหมุนไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็กินเองแต่ถ้าน้ำตื้นนะ เรากอมาเลย กอมาเลยไม่ต้องไม่ต้องปล่อยมันตกไม่ต้องอะไรเรากอช้าๆมาเลย จนสุดฝั่งเลยเดี๋ยวก็กินเองถ้าน้ำตื้นนะถ้าน้ำลึกก็ทำตามแบบแรกที่ผมบอกนั่นแหละ ไปลุย ลุย ล่อต่อเข้ามากู อ้าว
เอา
ตกตั้งนานไม่เคยมีต่อ เออ
โอ้โหนั่นชัดเลย โอ้
อืม
ต่อเลยตรงนี้อ่ะ ตี
กินต่อหน้า
แล้วเหรอ
กินต่อหน้าเลยครับ โอ้แล้วตัวใหญ่ซะด้วย โอ้ โอ้ยโลกว่าเลย กินต่อหน้าเลย โอ้ย ถึง ยาวเหยียดเลยครับดูดิ กินต่อหน้าลากมากินต่อหน้าสุดยอด ยังไม่ใช่ตัวสองโลเหมือนเดิม โอ้ยตัวใหญ่มากินสักหน่อยก็ดีแต่อันนี้ มีแต่ตัวละโล ไม่พอใจครับหาตัวใหม่ครับ ตัวที่สามหาตัวที่สามตัวที่สองก็ยังเป็นตัวตัวโลโล สรุปภารกิจล่าปลาช่อนยักษ์ครั้งที่สิบเอ็ดของเราวันนี้ก็ ไม่สำเร็จเช่นเคยครับอืมนี่ ได้ตัวละโลสองตัวเนี่ย อี พี ไหนจะสำเร็จครับ รอดูสิบสอง สิบสาม สิบสี่ไปครับ อี พี ต่อไปมันต้องมีสักวันแหละที่ต้องเจอของใหญ่สองโลบวก อี พี นี้ปิดจบแค่นี้ครับ กระดีวิ่งสิบแปดกรัม